เรื่องของนายกอะ
ครับ
ที่มันนายกก็โต้ตอบเมื่อหนังสือพิมพ์ลงอย่างผมไม่รู้ผมเห็นมันเข้ามาในเครื่องเมื่อวาน
อย่างอย่างนี้ได้ไหมครับท่านนะถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยปอยขออนุญาตถ้าสมมตินะฮะว่าเพื่อไทยมันตีเราแรงๆแบบนี้จริงปอยขออนุญาตแถลงเองนะฮะ
ก็นี่ไงจะให้เราแถลงไง
ครับ ครับ ต้องซัดต้องซัดคืนกลับไป
ว่าเป็นกระบวนการ เออไม่ใช่เป็นกระบวนการ
ครับ
แม้กระทั่งใครกินข้าวที่ไหนใครอยู่ในห้องไหนมันจับภาพหมดใครมาพบ ไม่เราก็บอกว่ามันจับหมดเลยใครมาพบใครอะไรเนี่ยถ่ายหมด
เพราะว่า นะเพราะว่าอีกข้อหนึ่งยังได้เลยฮะเพราะว่าตึกเนี่ยมันสร้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลรัฐบาล
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องตาม common area ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ก็เป็นของธนารักษ์ไม่ใช่ของเราเราเป็นเพียงแค่ผู้เช่าเท่านั้น
เพราะฉะนั้นมันกล้อง
เขาเขาเห็นได้หมด
และนอกเหนือจากนั้นในที่เดิมเนี่ยตอนที่เราเข้าไปปุ๊บมันก็มีปัญหาเรื่องยุบพรรค
ครับ
เพราะมันก็อัดเทปอะไรตลอดเวลาเพื่อจะเผาเราอะไรไม่ใช่ต้องลำดับเรื่องเราต้องช่วยลำดับให้ปล่อยก่อนแล้วไปตอนเติมท่าน
ครับ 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 ท่านท่านลำดับให้ผมก็ได้ฮะแล้วเดี๋ยวผมเอามาทบทวนนะ
เนี่ย ไม่ใช่ ปล่อยต้อง คือเราต้องอาศัยตัวนี้ทั้งวนมาถึงทำลายตัวนี้แล้วก็เสร็จแม้แต่นายกยังถูกข้อข้อหาเราต้องลงด้วยตอนสุดท้ายของนายกอ่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวท่านฟังกันไปก่อนว่ามันมันตรงกันไหมไอ้ไอ้จะอันเดียวกันหรือเปล่า
ตอนนี้ตอนนี้ตรงยัง
แล้วเราเรานั่งคุยกันที
ตอนนี้ตรง
อ่า
ตรงข้อที่หนึ่งสี่คนตรงข้อที่สอง
ไม่ใช่ที่ท่านต้องต้องฟังท่านรายงานก่อนใช่ไหม
ไอ้ ไอ้ใช่แต่ว่าตอนที่มาบอกนะตรงเลย หนึ่งตรงว่าอยู่ในสี่คนถูกต้อง ข้อที่สองเขาว่าเออมีว่าให้ผมเอาไปเออเอาไปให้ลูกท่านจรัญ อืมเนี่ยตรงแล้ว แต่เพียงแต่ไม่ตรงว่าอ่าที่ของเราดูว่ามันมีไม่มีภาพชัดแต่มัน